สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ผู้ติดตามตอนนี้เราอยู่ที่วิหารนะคะของพระอวโลกิเกศวร ซึ่งได้สร้างขึ้นในสมัยพุทธกาลนะคะ ลัทธิมหายานในช่วงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอันนี้จะเป็นทางเข้าด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในค่ะนะคะ ก็จะเป็นพระเจ้า ซึ่งเป็นที่การรูปสักการะเคารพของผู้คนในสมัยพุทธกาลแห่งนั้นนะคะ เข้ามาสักการะบูชาพระอวโลกิเกศวรของเราซึ่งท่านได้รับความ ศรัทธานะคะมากมายในตอนนี้ ตรงนี้เป็นจุดด้านในนะคะ ด้านในที่สร้างขึ้นเพื่อไว้ ตั้งนะคะที่ประดิษฐานของท่านในสมัยพุทธกาลแห่งนี้ ก็พาเพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านท่านใดที่สนใจมีโอกาสได้มาจังหวัดมหาสารคามก็สามารถมาได้นะคะ ที่อยู่บ้านแดงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามตรงนี้เป็นจุดวิหารโบราณตั้งแต่ ในยุคสมัยประมาณห้าร้อยปีนะคะของ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็สักการะรำลึกถึงท่านได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบนะคะ